อันนี้เป็นจุดวางไข่ของเขากลางคืนเขาจะขึ้นมาไข่
เจม
ถ้าเราไม่เก็บไข่ ให้เร็วไข่แดงจะทำให้ทรายเสียติดเชื้อโรค
อ๋ออันนี้กำลังเก็บเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อนี่ไข่ตะภาพเป็นอย่างนี้เหรอพี่ขอดูหน่อยพี่เหมือนลูกเหม็นเลยอะ ดูลูกมันกลมๆอะเนาะเก็บแล้วเอาไปไหนต่อพี่
เอาไปฟักเราต้องพักถึง2 คืนเพื่อให้ไข่ตั้งเชื้อ
ดูยังไง
จะมีส่วนหนึ่งนวลขาวอีกส่วนหนึ่งคือสีน้ำตาล
อ๋อ มันแบ่งครึ่งเลยนี่พี่
ใช่ใช่สีนวลเนี่ยเอาไว้ข้างบน
ไว้ข้างบน
มันจะมีจมูกตอนนี้อากาศร้อนน่าจะไม่เกิน45 วัน
เดือนครึ่ง
ใช่ครับโดยประมาณ
เขาก็จะฟักออกมาเป็นตัว
เป็นตัว
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ย
ออกเมื่อคืนไข่เนี่ยเราเลี้ยงอยู่ประมาณเกือบ400 ฟองถ้าส่งไปให้ลูกบ่อเนี่ยคือผมจะส่งที่ยังไม่กินอาหารยังไม่ต้องอนุบาล
ครับ
คัดเกรดอย่างเดียวเนี่ยเกรด A
เกรดเอดูยังไงอะ
สมบูรณ์อ้วนทรงยาว
ขอจับหน่อย
2.5 ขึ้นไปถือว่าเป็นเกรด A ออกไข่ออกจากไข่อ่ะ
อุ้ย ไวมากเลยหนึ่งกะละมังเนี่ยเขาบอกมีประมาณ400 ฟองจะคลอดสมบูรณ์แบบออกมาได้สักประมาณ
300 ต้น
300